ไอ้เหี้ย แค่นี้ก็รู้บอกว่าใครพระเอกอะ ทำไมเรายังไม่วาร์ป รับของก่อน
อุ้ย
เฮ้ยโอ้อีก9 วันเฟดมาน้อง
วาร์ปอีก200ครั้งเพื่อรับไลฟ์โคนห้าดาว
เหลืออะไรอุ้ยโหเปิดให้ทดลองใช้นี่หว่าเนาะเอ้ยเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน นี่พอตะวันจักพินาศ เหมือนที่กูพูดไว้จริงๆด้วย
ทดลองเลย
ทดลองดิวะ เฮียแถมฟรี2 แต้มเป็นไงมึง คีย์บอร์ดส้นตีนด้วยไม่รู้ ตูม
โอ้ยฮูเล่เลยว่ะ
โอ้ก็เนี่ยตัว MOC งัดเลย ไป
สองแต้มซันเดย์ดึงแต้มหนึ่ง
ดึงแต้มหนึ่งซันเดย์ยัดอีกแต้มหนึ่ง
สองแต้ม
ไป
ฮา ฮานาบิแต้มหนึ่ง
อาราบิแต้มหนึ่ง ตอนนี้ไม่น่าได้เอ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้อันติแบบเพื่อน
อ๋อบัฟให้
อันติ
ขอจิ้มเป้าก็ได้ใช่ไหมขอจิ้มเป้าพอ
อัน
เอ้ยอ๋อจิ้มเป้าเป็นหลักป่ะเออจิ้มเป้าตัวเองเป็นหลัก
อันติบัฟตัวเอง มันต้องจิ้มตัวเองเลย
มาเต็มที่ก่อน มาเต็มที่ก่อนแปลงร่าง
ชิบะเทนเซ่
เทนโดบันโช
เบตัดลบล้างออกไปตัวหนึ่งอะที่เบย์จะเป็นตัวที่โคตรเก่งเลยนะแพทเนี่ย บัฟฟ้าก็แรง ลบล้างสมัยนี้ก็ดีบัฟ ให้อย่างแรง
Let's go มาไปว้าไปเลยดีกว่ามานี่แหละคือคอหลักของเรา มีเท่าไหร่ครับเช็คก่อน
โอ้ยของขวัญจากเฟด
ฮะอ๋อเออมันเล่นไอ้นี่200 โลได้เลยน้ำแตกได้เลย
เฮีย
เฮียมันต้องเปิดเพลงปะวะไม่ต้องเปิดหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาไปตัดต่อ เฮ้ย8เหรอ57 35 36 38 โล48
แปด สามแปด เฮ้ยใช้สูตรกูดิ
อะไร อ๋อ
สูตรโหลดอะสูตรโหลด
มาดิ โอ้ว่างตัวหนึ่งพอดี
เฮ้ย
48
เฮ้ยนี่ไงนับถอยหลังด้วย
58
อยากตัวต้องตีด
เฮ้ย
อุ้ยลึก
ลึกว่ะ
<laughs> ทีละโลนะ
78เหรอ เออได้2โลพอดี
เออ80
80เป๊ะๆ
79ต้องออกแล้วเปล่า
โอ้โห
ยัง 80
มาลึกว่ะ โอ้โห โอ้โห
เอาสุด
เอาอีกโลไหม แปดเดือนนะแปดเดือนนะไอ้เฮียเล่นตัวว่ะมึงอ่ะ
ที่มันเอา มันเอาสุดเลยวะ
เฮ้ยกูอุตส่าห์ไอดอลมึง มึงไอดอลกูเลยด้วย
โอเค
เออมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วตัวต้องตัวตีด
กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว เอาไปออมเหอะ
ทำลายล้าง
ทำอะไรล้างไหม โอ้
ทำลายล้าง ที่
พี่จ๋า วินโดว์มีสกิล
ทำตัวไหม
ลอยเฮียอะไรวะจำตัวดิครับรออะไร10 โลออกแล้วเชื่อกูดิ15ไอเอลิเซีย เอาไปได้วะ
HP เพิ่มขึ้นผู้สวมใส่กับ ทำให้เปิดอ๋อของไฮยาซี
ซับ ไฮยาซิน โอ้โห
เกียร์ 35
45 อันนี้45เกมนี้ได้ผลเหรอวะ75
แต่ทำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้ววะ
ใช่ชัวร์ใช่ชัวร์ใช่ชัวร์
ตัวตีด
กูไม่อยากเปิดลึกแล้วได้โปรด กูจะเปิดเฟสต่อ
ผู้โชคดีเปล่า
ได้โปรด โอ้โหเปิดมาฉิงช่วยเลยคืออะไร
นี่แหละแกมบิ้ง
โอ้โห กูอยากจะปิดตา
สองคน
มึงไม่นับแล้ว
สองคน ทำลายล้าง อือ
อ๋อพี่จ๋าพี่ก็กูไม่อ๋อ มันมีอันเดียวมั้ย นึกว่าได้2อันแล้ว วินโดว์ปิดสกิน กลับมาแล้วกับการไปนั่งปั้น ไฟนอล มาครับเราจะไปพิชิต MOC ด่านสุดท้ายกัน เอ้ย โอ้โห Pure Fiction กูยังเก็บไม่หมดเลยเนี่ย ครับนะ งั้นมาเราจะไปเคลียร์ Pure Fiction กันก่อน มึงว่า Final มันจบ Pure Fiction ได้ปะ เออ มาลอง
手強そうな敵だ。
鳴り響
偵察なら任せて。
気迫を示せ。
ไม่ชนะก็รู้กันไป
ว่าแต่ตีนี้มันแดกแต้มเลยโบเนียต้องยิงก่อนอย่าเพิ่งดึง
本質は同じ。優美な身構えですね。
ยิงแล้วมันลงไปอยู่นู่นเลย
命の花びらいずれ風に吹き落とされる。
求めるものを得る瞑想瞳この身をもって。
ปิงปั๊บ เว้ย มีซันเดย์
あなた
เอ้ยมันกินเท่าไหร่ด้วย
ประจำตัว
導こう。
แต้มไม่กินหรอก
命にさほど価値はない。
โอ้แต้มเหลือ
未来は絶対だ。
แต้มไม่กินหรอก
โบเนีย50
โบเนีย
โบเนีย 50 50 50 50 อีหนึ่งเปล่า
E4 E3 กู
โอ้ยจะเท่ากันเลยมา50 50เฮ้ยได้ว่ะ
前へ進むしかない。
เอ้ยแต่ไม่ได้อันติ
明日のために。
ขอโดนเล่นก่อน แต่นี่ยิงหมูแล้วทำได้
楽しいです。
โบเนียกดป้าง
我々はとうに嵐に踏み入った。
ไม่รู้ว่าเกียร์อะไรนะ
守るべき者のために
จะลุยเลย
打ち崩せ。
เอ้ยโบเนียก็ใส่ประจำตัว
เออจำตัว
เยี่ยรวยยังวะ
เอาเตอร์วะ
กูก็บ้าไปเลยน่าจะตาย
แรก
เออ เจ็บแรก
อันนี้ต้องเคาน์เตอร์ เพราะว่ากระบะได้พอ ใส่
เคาน์เตอร์ไปตายเปล่าวะตายหรือบ้าง
ไอคิวมันเคลียร์ได้3ตัว แต่เนี่ย มันเคลียร์หมู่ได้ อันนี้แหละ
血で鍛えよう。その程度。
ไม่ทันก็ไปพึ่งชาเตเลสเอา คนนั้นเทียร์ศูนย์
นิวเทียร์ศูนย์รอแล้วมาก่อนเจเลด้า ล้างบอร์ดไปเลย
その程度。
ค่านี้พอไหว โอ้
อุ้ยหมดเลย
พอไหวอย่างงี้พอไหว
เออเนี่ยใส่บัฟสามตัวมีภาพ
มา
血で鍛えよう。その程度。
กูยังเป็น
อุ้ย มันติดไอ้นี่ จบแล้ว
แรงๆ ค่าได้อยู่
空想を刻む。
ป้า
魚人よ、来世に暁よ。
ปุ๊บ1.6 ล้าน
อันนี้ก็ต้อง วนท่าเดิมลากเข้ามา
血で鍛えよう。
สลับ
その程度。
มันต้องสลับกันไปเรื่อย
อุกกาบาตลูกสุดท้ายพอดี
เคาน์เตอร์
<coughs> อุ้ยเจ็ด โอ้ เคาน์เตอร์700,000เลือด 20%นะ28ระเบิดอีก
แรงเยอะ900กว่า
星々を燃やし尽くそう。
เหี้ย
大
เบรกวะ เบรก
โอ้ยไม่ต้องเดือดก็ได้
一気に片付けよう。
มันต้อง
未来は絶対だ。
ดึงมา ซันเดย์โบเนียดึง
เฮ้ยได้ซันเดย์
พอดีพอดีเป๊ะ
8
命にさほど価値は明日のために。
10
พอดีเป๊ะ
我に力を。
ได้มาได้มาอีกด้วย
前へ進むしかない。
ได้เพื่อนเหลือใหม่แล้ว
未来は絶対だ。
เหลือแต้มเดียวนะ
แปลงร่าง
この身を
อันนี้ไม่ต้องอุกกาบาตหรอกมั้ง
魚人よ、
ตีธรรมดาตาย
来世に暁を。
1%เขา ได้ นก ป้างเร่งปื้ม
อันนี้เหรอ
มันติดเหมยอ่ะ ติดเหมยไม่น่าเคาน์เตอร์ได้ ทีมดา
ไม่รู้ว่าใช้คิวคุ้มกว่า
ตีตัวกลางๆอ่ะได้แต้ม
憎しみに焼かれるがいい。
กระบา
30,000
烈日よ、天を引き裂け。
โอ้โหดูไอ้ถ้าอุกกาบาตเจนติก็เข้า
เก่งกว่า
ตีลงศพแม่ง
その程度。
นั้นลงไป
ตีลงศพแม่ง ว่าเฮยต้าไม่ได้จะตีแม่งไม่ตายอึดจัด
มีบัฟ1 skill 2อาร์เจนติตี2รอบ
เคาน์เตอร์ได้
4เคาน์เตอร์
血で鍛えよ。
ปัง
3
บวกปุ๊บ
4
ปัง
始めましょう。全力で来い。
เห็นยูคุเดคุย
6
心に刻め。
หกปัง
ตาย
小賢しい。
ปุ๊บ ปังอุ้ยพังไม่หมด
憎しみに焼かれるな。魚人よ、来世に暁を。
กระบาด
เอ้ยเนี่ยอย่างไรก็30,000
เหี้ยเซตนี้มันคุ้มกว่า
นี่เล่นเป็นเคาน์เตอร์ดีกว่า
บัฟอันนี้บัฟ
เอ้ยไม่ใช่มันบัฟตี
มันบัฟ 3 ตีปกติเลย
โดนตีทีเดียว ตีปกติ
เบรกก่อนไหมหรือว่า จิ้มตัวนี้ จิ้มนี้
抜け殻が。
เบรกไปก็ได้มั้ง แล้วก็เอากระบาดลงแรง ต้องพังนะ
烈日よ、
อันนี้
天を引き裂け。
พังอยู่แล้ว 30,000เออได้แล้วนะ
ยังไปสุด แล้วก็ระเบิดรอบท้าย
星々を燃やし尽くそう。
33,000ป่ะ
เอาแชมเปญคืนมาไหมโอ้ไม่เอาแชมเปญคืนมาด้วย แต่มาเล่น speed เลยตอนออกมาออก action มาเอา speed ให้เพื่อน
懺悔しなさい。
เฮ้ยแตกเอื้อ
ตายว่ะ この機を逃さない。
รอมา
แรงกว่า อุ้ยเฮียมันก็เอาหนักเลย
ซ้าย Finally สักที ไปเราไปเคลียร์อีกคนหนึ่งกันดีกว่า Memory of Chaos อันนี้ว่าไอ้เหี้ย <laughs> มันต้องทีมเดิมอ่ะ ก็เล่นข้าวใช่ไหมข้าวหลัวชา อันนี้ก็ Ultimate Super Hyper Carry
โอ้ยจะตายเอานะข้างล่างอ่ะ
ตายเหรอ
เออ
งั้น
กูเล่น speed กูเล่น speed เยอะ เอาจูลีนก็ได้นะ
เอาเวนไหม
ข้างล่างอ่ะ
ได้เออมันแจกโลได้แล้วก็เอาไอ้นี่ ดูดีปะ
ข้างบนอ่ะมันอึดเว้ย ข้างล่างไม่เท่าไหร่หรอกกูเล่มันไม่ได้เลือดเยอะขนาดนั้นแค่ speed กับ damage มันแรง
งั้นลุยเลย
ข้างบนอ่ะมันอึด ข้างล่างก็ชิวๆแล้ว
ข้างล่างไม่แน่ว่ะเพราะว่าไซเคิลไหล ถ้าเล่นไม่ดี
入りす。入り
เฮ้ยของไซเคิลมันต่อให้ไหลก็
安息。
มันก็ผ่านอยู่ดีป่ะวะ
黎明を灯す。
มา นี่แหละ จำไว้นะจะจำอดีต และการเป็นแบบว่าวีรบุรุษของวันพรุ่งนี้
เอามาฟัง
โอ้โหเล็งฉลาดมาก
この身をもって
มันตีแรง
あなたを守り導こう。
เอาเวนอีหนึ่งอะโล่มึงไม่มีวันแตก
แจกโลได้ปะ
僕が出そう。
แจกไปเลยเอาไว้นี่
愛は投げられ。
อันนี้ก็ เทมอนบิด
すべてを
เอาสิงโตเฮีย
โอ้ไม่ทันแล้ว
はたまた手に入れるか。
บอกช้าเลย
สิงโตแม่ง สิงโตอึดกว่า
命にさほど価値、未来は絶対だ。
9ดึงมา10ป่านอีก11เอ้ย12พอดีจัด
มันต้องแจกในตัวเอง
守るべき者のために打ち崩せ。
前へ進むしか明日のために。この身を
แล้วก็ต้องรีบจบเลย
เดี๋ยวบัฟหาย อุกกาบาต อุกกาบาตด้วยปกติเรียกมาอุกกาบาตลงก่อนตลอดเพราะว่ามันจะเป็นฟูลบัฟ
その程度
ของโปร
血で鍛えよう。
ว่าเรียกลูกน้องไหม ขอตายไปเลยดีกว่า
เออ
ตายไปแล้วไอ้
軍曹を刻む。
ตาย
別日よ、縁を引き裂け。
ตีธรรมดาก็ได้ จิ้มขวาตายป้า โอ้ยนิดนึง อันนี้ก็จิ้มไปเหมือนเดิม
運命に屈する気は抜け殻よ。
ตีโคตรแรง
ครับ อย่างฮูเล่เนี่ย ฮูเล่เปียเคาน์เตอร์ได้เลยมัน ลูกกระบาดไปเลย
อุกกาบาต
กว่าจะเคาน์เตอร์กว่าจะเคาน์เตอร์มันต้องห้า stack เต็มอะของมันอะ วิ่งแรงเห็นไหมฮูเล่มันไม่ได้ฮูเล่มันแค่เร็วกับตีแรงเว้ยมันไม่ได้อึด
ไอ้ อันนี้แหละไอ้ถ้าอุกกาบาตมันอันนี้เว้ยเหมือนอาร์เจนติอะ damage มันสุ่ม drop
กูเขาเคาน์เตอร์ไปแล้วมั้งมันตีสองรอบ เอ้ยหรือมันเรียกก่อนนะกูก็ลืมแล้ว
ยังไงก็
ก็ช่างมันแล้วกัน สุดท้ายก็เคาน์เตอร์
เต็ม900กับ900
เออจะรีมึงดีดรู้ว่า ปาดโป๊ะดีด แล้วก็ฟันอีกโป๊ะแล้วก็ติ จึกจึก จุ่ม
เจ็ด
ดึง
10 12
โอ้ยพอแล้ว เอ้ยตีแต่มันตีผูก เนี่ยเล่นสองดึงอะแน่งแดกแต้ม ตู่ ปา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 
เนี่ย final แม่ง
เรียกลูกน้อง
โคตรเท่
ชุ อย่าไปเรียกลูกน้องอีกเหรอ
ลูกน้อง
อ๋อเรียก
รอบหน้าเรียกลูกน้อง ตีก่อนป่ะ
มาเคาน์เตอร์ก่อนที่มันจะเรียกอะไร
ตีก่อน
ตีมัน
เรียกลูกน้อง กระบะ
อยู่กับบาด อยู่กับบาดไปตายมั้ง ถ้าลูกน้องตีถ้าลูกน้องมาตี stack มันเต็มมันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์อยู่ดี
แต่ถ้าเกียร์กระบาดจะแรงมากเว้ยถ้า มันจะลงไฟไอ้นี่ด้วย ไอ้ damage มันจะได้ไม่
ก็เคาน์เตอร์ไปเผื่อมันตาย เช็ค damage เคาน์เตอร์ เออเคาน์เตอร์ก่อน ปาบ
กระบาดมันจะลง
โอ้
โคตร
อุกกาบาตตี
ไป
โจ๊ะ ไป ไป ตี
อะไร
ว่าคนแรงอยู่ดีว่ะจะตายแล้ว
สี่ เออ
เคาน์เตอร์ก็ ตีธรรมดาแรงกว่า
โอ้ไม่ง
ทีนี้แหละ
แจกอ่ะนี่ไงไม่ได้จบเลย เนี่ย โดนซ้ายขวา
ดีด
この身をもってあなたを守り
ชื่อ
เดี๋ยวชนะ
導こう。
โห โบเนียโรเมนูเลยเลย
เออ แต่มันที่
気をつけて。愛は投げられた。すべてを失い、
เนี่ยไม่เวนเจลีจะตายหายหมดแล้ว
はたまた手に入れるか。
แต่เละ
สปีดโคตรเร็ว อืมปัด
ตีมันก่อน
ยก หวด
気を
กระโดด ไม่กระโดดแต่รอบต่อไปกระโดด
ตีแบบ
ตีเถอะ หวด กระโดดปุ๊บปุ๊บ
เบา
ซันเดย์ปุ๊บ
ไฟนอล
เอ้ยแต้มเหลือ
โมเนียไฟนอล
บัฟ
ทัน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 
命に
ไฟนอล
未来は絶対だ
ลงท้ายไปเลย
อุกกาบาตดูนี่แหละ
ลูกสุดท้าย
เน้น
มึงจำไว้ไอ้แค่นี้แค่จบเลย เจอกัน
ๆเอา
I will never submit at this idea of fate. Never. ชนะแล้ว
เนเวอร์เลตยูโก
ได้เวลา มาเปิดเล่นไป เอาจะเอา sparkle อยากได้ sparkle
เอามาทำไมวะ
เล่นกับไอ้นี่ไอ้แอเชอร์
โอ้โหเปิดมาเพื่อเล่นกันนะมันไอ้เหี้ยเอ้ยขาดทุนนะเว้ย
<laughs> เออเออเอออย่างน้อยก็เปิด